Da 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 da. It's the motherfucking D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว SoCyber ทุกคนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ไว้หน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมโก้ SoCyber นะครับ ซึ่งขณะนี้นะฮะเราก็อยู่กับเกมเศรษฐีนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่มานะฮะก็เป็นอีเวนต์การ์ดนะฮะโอ้โหโคตรอลังการงานสร้าง จริงๆมันน่าจะมาช่วงวาเลนไทน์นะตัวนี้นะ <laughs> ชื่อว่าอะไรวะเนี่ยนะครับลาวีอองโรสโอ้โห คือต้องถูกใจคุณผู้หญิงหลายๆคนแน่นอนนะครับแล้วก็มีอะไรพิเศษเนี่ยเยอะแยะเลย อะไรบ้างเนี่ยประเภทเติบโตนะครับก็คือ ยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูในรายละเอียดด้านในนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วกดติดตามแล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยน ไอ ดี เพื่อส่งใบ cover ได้นะครับผมโอเคนะวันนี้ก็มาช้าหน่อยนะครับเนื่องจากติดภารกิจนิดหน่อยนะครับโอ้มีมีให้รวมด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหลุ้นลุ้นรับ หนึ่งในการ์ดตัวละครสุดฮิตโอ้ยเนี่ยผมอยากได้เลยโอ้โคตรอยากได้เลยอีเวนต์แบบนี้ผมว่าดีนะ มีรวมด้วยนะฮะ โอเคนะฮะเข้ามาปุ๊บมีอะไรกันบ้าง อ่ะ อ้าวเที่ยวรอบโลกเสร็จพอดีนะครับเดี๋ยวอ่าขอเก็บเที่ยวรอบโลกก่อนนะ โอเคครับผม ยังไม่ได้เปิดลูกบาศก์แดงเลยบินมาตั้งนานแล้ว โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอ่ารายละเอียดการ์ดใหม่กัน ก่อนเลยดีกว่านะ โอเคนะครับก็จะมีสองใบอีกแล้วนะครับการ์ดนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่แบบธรรมดาแล้วก็เป็นตัว ตัวเก่งตัวเก่งตัว dark นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมตัวธรรมดาเนี่ยจะคุมเต๋าเก้าสิบสี่นะครับถือว่าสูงมากนะผมว่าโอ้โห เก้าสิบสี่สูงเลยนะฮะสูงมากๆนะฮะเมื่อสร้างนะครับ อ่า เมื่อสร้างโอกาส สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอัปเกรด อ่าสิ่งก่อสร้างหนึ่งหลังและค่าผ่านทางนะครับสองเท่านะครับแล้วก็จี้ติดตัวนะครับก็จะเป็น สร้างแลนด์มาร์คนะครับโอกาส แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้างหลุมดำก็คือเวลาเราสร้างแลนด์มาร์คก็สร้างหลุมดำได้เลยก็เหมือนกับเครื่องกำเนิดหลุมดำนะครับแต่ว่าคุมเต๋าเนี่ยโหดมาก เก้าสิบสี่ เลยเนาะ โอเคนะครับตัวเก่านี้คอนสแตนตินยัง เก้าสิบสาม เลยดูดินี่ขนาดไม่ใช่ ไว้คอนสแตนตินนะฮะ ขนาดอ่ายังไม่ใช่ตัว dark โอ้ตัว dark นี่คุมเต๋าเก้าสิบห้านะฮะผมโอ้โหโคตรโหดอะนะครับแล้วก็มี skill นะครับ skill เนี่ยแบบไอไม่ใช่ skill นะฮะจี้นะครับ ประเภทเติบโตนะครับ ก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ อ่า จะสร้างอันเนี้ยเพิ่มขึ้นได้หนึ่งหลังอะ อาคารนะครับ ก็คือเราสามารถสร้างสามไปได้เลยหรือเปล่า น่าจะแบบนั้นนะครับ แล้วถ้าไม่ติดเนี่ย ทุกๆครั้งจะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้โห โคตรโหดนะครับ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างหลุมดำเชื่อมต่อพื้นที่แลนด์มาร์คนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นครั้งละ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่ออกก็คือเป็นประเภทเติบโตทั้งสองอย่างเลย ถือว่าโคตรโหดนะครับ เป็นเน้นไปทางสายล้มละลายนะครับ สายล้มละลายนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ก็คือมีแบบ ให้รวมด้วยอะดิ โคตรเจ๋งอะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกิจกรรมนะครับ ขอเปิดลูกบาศก์หน่อย เผื่อได้เพชรมา โอ้โห นี่มัน โอ้โห หัวร้อนชัดๆนะฮะ เออ ห้าสิบเพชรก็ยังดีนะครับ โอ้โห อุตส่าห์หมุนใส่ผงทั้งสามลูกนะเนี่ย อ่ะ โอเคนะครับ ก็มีทุนอยู่นิดหน่อยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ประกาศกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผม <coughs> เดี๋ยวเราไปดูวิธีหารก่อน นะครับ อ่า เดี๋ยวพูดถึงก็ อ่า เรื่องของบัฟก่อนนะครับ เขาบอกว่าถ้าอัปเกรดเนี่ย ตัว dark นะครับ หรือว่า ตัวปกติเนี่ย เลเวล สามสิบ นะครับ ก็คือ ลาวีอองโรสนะครับ ไม่ว่าตัว dark หรือว่าตัวธรรมดานะครับ ก็จะได้รับ buff นะครับ คุมเต๋าโบนัสทอง โอ้โห คุม คุมเต๋าบวกสิบเข้าไปอีกนะเนี่ย นั่นก็เป็นร้อยกว่าแล้ว ถ้าใส่หินคุมเต๋าอีก โอ้โห โคตรจะแม่นแน่นอน <laughs> ต่อมานะครับ ทักษะนะครับ ทักษะก็คือเมื่อถึงแลนด์มาร์คของฉันนะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดหน้าหลัง สี่ ช่องนะครับ อ่า อันนี้เป็น buff นะครับ แล้วก็มีจี้ด้วยนะครับ จี้เทมโบลีนนะครับ น่าจะใช้ได้ สิบ ครั้งนะครับ จี้เทมโบลีนตรงนี้ก็คือกระโดดอ่ะ จี้กระโดดนะครับ ในแผนที่เดียวกัน โอ้โห ผมว่าแย่อะ มี มีจี้แบบ นับจำนวนครั้งแบบเนี้ย โคตรเซ็งอ่ะนะครับ เมื่อจบกิจกรรมจะหายไปเนี่ย มันเหมือนแบบ ไม่แถมมาเลยอ่ะ แถมแสงสว่างแห่งเกียรติยศดีกว่า แสงออฟยังดีกว่าเนาะนะครับ โอเคนะครับ วิธีการตามหาทำไงนะฮะ ก็คงจะเป็นแพ็กเกจการ์ดนะครับ เราต้องหาอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็มันจะมีตามนี้นะ ไม้กายสิทธิ์ใช่ไหม นะครับ โอเคนะครับ ก็คือเราต้องไปซื้อแพ็กเกจการ์ดอะพูดง่ายๆ ทีละสองร้อยนะครับ แล้วก็ มีแบบรวม fix ด้วยนะครับ กิจกรรมก็คือเราต้องไปหาการ์ดพวกนี้มาแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับ แล้วเขาบอกมีการรวม fix ใช่ไหม การรวม fix นะฮะ <coughs> ก็คือเอากุหลาบแดง A R เอ ไอ อ่ะนะครับ ก็คือเอากุหลาบแดงนะฮะอ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมผมยังไม่เล่นนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าใครชวนมานะครับ กุหลาบดำนะครับ S หรือหนึ่งในไม้กายสิทธิ์ A บวกใดก็ได้นะครับก็คือ เราเอามารวมกันนะครับจะได้จะได้ A บวกก็คือเอา A กับเอา A นะฮะ A หนึ่ง A สอง เนี่ย นะครับมารวมกัน A เท่าไหร่ก็ได้เอามารวมกันนะครับแล้วก็ไม้กายสิทธิ์ของราชินี A บวกนะครับกับไม้กายสิทธิ์ราชินี A บวกก็มารวมกันก็จะได้การ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับซึ่งในนั้นก็มี Dark อ่า วีอองโรสอยู่อยู่ด้วยนะฮะอ่านะครับ ชื่อมันอ่านยากนะ <laughs> ลาวีอองโรสนะครับ Dark ลาวีอองโรสโอเค นะฮะ แล้วก็เทพีเวอร์ดันดีนะครับอ่ามาแล้วนะฮะเทพีอูนะครับก็มาแล้ว Dark จิ้งจอกสาวมาฮิโร่ก็มานะครับซากุระใส่แว่นก็มานะครับ Dark ล็อกเซเลน่าเซียร่านะครับผมไม่ <laughs> ไม่เอาเซียร่าได้ไหมโอ้โหเทพีสกูก็ผมก็มีแล้วไงนะครับวิธีหาวัตถุดิบนะครับก็คือเราต้องซื้อไปแลกเปลี่ยนเลยนั่นเองนะครับผมโอเค นะครับกิจกรรมสนับสนุนมีอะไรบ้างไหมไม่มีนะครับโอเคเราไปดูอีเวนต์เล่นกันก่อนนะครับนี่แจกนี้เลยนะ สี่เหลี่ยมแบบพิเศษนะครับอ่า แล้วมีอะไรวะโอ้โหไม่แจกอะไรแล้วนะฮะ โอ้ไม่ไม่มีแจกเพชรแบบเมื่อก่อนแล้วนะเล่นแล้วได้ห้าสิบเพชรหรือว่าสุดยอดลูกบาศก์เพชรอะไรแบบนี้นะครับในสุ่มแจ็คพอตไม่มีอะไรนะครับแต่ในรวมวันนี้มีนะครับผม โอเคนะครับเราต้องเอาคาถา A บวกนะครับมารวมกันเท่าไหร่ก็ได้นะครับเลเวลยี่สิบห้านะครับแล้วก็อันนี้จะได้ S นะครับวัตถุดิบ S ก็คือเอา A กับ A มารวมกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปตามหากันดูนะฮะ ถ้าได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะกิจกรรมตัวละครตามนี้นะครับคือเราต้องหา A หนึ่งถึงสี่ให้ครบก่อนถึงจะได้ S ถูกต้องไหม นะครับ น่าจะตามนั้นนะ แล้วก็ นะฮะ ต้องหา หาสองชั้นน่ะโคตรโหดเลย ผมว่ายากอ่ะผมเอา Dark มาฮิโร่ดีกว่าไหมรวมเอา Dark มาฮิโร่ดีกว่านะยากนะอีเวนต์นี้เดี๋ยวลองลองลองรวมเอาสักตัวหนึ่งนะครับไหนๆก็ไหนๆแหละเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็คือเรา เราต้องรวมจนกว่าจะได้นี้อ่ะ นะครับนี่มันยากตรงตรงหากุหลาบดำนี่แหละ นะครับผมว่านะไอตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่ไง เพราะว่าเราสะสมมาสองรอบนะครับ แล้วก็เนี้ย จะได้ตัวนี้มานะครับ โอเค ชักช้าอยู่ใหญ่ จัดไปลูกใช้สูตรก่อน <laughs> สูตรของผมนะ <laughs> อันนี้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้มันเป็นคลิปครับ ไม่ได้เป็นสูตรอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผมนะครับ ผมจะเปลี่ยนการ์ดออก เปลี่ยนเครื่องรางอะไรแบบเนี้ย นะครับ อ่า เปลี่ยนเต๋าด้วยไหม เออ เอาเต๋าขาวด้วยนะ เห็นเขาชอบทำกัน นะครับ อ่า มีน้องๆเขาซิปมา เขาบอกว่า อย่างเงี้ยพี่มันถึงจะได้ผล โอเคนะฮะ ก็คือเขาจะจะแถมมาด้วยหรือเปล่า อ๋อ เขาแถมแถมมาหนึ่งแพ็ค แถมแพ็ค แพ็คหกสิบมา ให้หนึ่งแพ็คนะฮะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ ที่ว่าเปิดกับแพ็กเกจพรีเมียมได้อ่ะ โอเค ได้ <laughs> ได้ A ล้วนอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สาม ขาดสี่ใช่ไหม โอเคครับผม ไปครับ แพ็คที่สอง โอ้ย เอ สี่ หายากว่ะ เปิดต่อดีไหมเนี่ย ยังไม่ได้ เอ สี่ เลยนะครับ โอเค เปิดต่อครับผม ไม่ A บวกไม่โผล่เลยนะ ไม่โผล่เลยอ่ะ ดูดิ คือ A ล้วนๆนะครับผม คือ โอ้โห นี่ผมเปิดไปสามครั้ง หกร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผม จังหวะนี้นี่คือต้องไปแลก S ก่อนนะครับ คือได้ A มาเยอะมากนะครับ ไม่มี A บวกเลยนะฮะ ซึ่ง A บวกตรงนี้เนี่ยต้องไปรวมหรือเปล่านะครับ อ่ะ เราแลก S มาก่อน นะครับ อย่างน้อยคือแลก S ก่อน อ่ะ ได้ S มาแล้วครับผม คือสิ่งที่เราต้องไปหาคือ A บวกพวกนี้นะครับ ก็คือต้องรวม ได้จากการสุ่ม ได้จากการรวมนะครับ กุหลาบแดง A ด้วยเนาะ งั้นเดี๋ยวไปรวมเลยไหม นะครับ เพราะอย่างน้อยเราเอาสักตัวนึงอะ โอเค เดี๋ยวไปอัปเกรดรวมเลยนะ คือการ์ดเยอะมากตอนนี้นะครับผม เราต้องอ่าอัปเกรดก่อน เอาอันไหนดีอะ เราเอาสองก่อนแล้วกัน นะฮะ ซึ่งการ์ดนี่เยอะมากเลยตอนนี้ เต็มคลังเลยครับ โอ้ยการ์ดพวกอุโมงค์โอ้โห นี่การ์ดเก่าๆมันมันไม่คูณ อี เอ็กซ์ พี ให้เลยอะนะฮะ เนี่ย คูณไหมเนี่ย การ์ดเก่าๆ ผมต้องใช้เชลลี่เลยฮะ อ่ะ จัดไปครับผม คูณสองจริงๆ น่าจะให้เต็มเลยนะครับ เออ เต็มไหม เดี๋ยวไปดูวัดกันนะฮะ อีเวนต์นี้ทำนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องรวมไง โอ้โห <laughs> ได้สิบหกเอง โธ่ กว่าจะได้บวกสักอันนี่ผมว่าเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โห นี่การ์ดปลาสมัยก่อนเลยเนี่ย อ๋อ ถึงยี่สิบแล้วสองอัน อ่า งั้นอันเดียวก่อน คือใครมีทองเนาะ โอ้โห ดูดิ สิบเก้าโต มันจะอะไรกันนักหนาเนี่ย B ได้ไหม ยี่สิบไหม B ก็ยังสิบเก้าอยู่อะ ใช้ A นั่นแหละ B แพงเข้าไปอีกดิ โอ้โห ผมนี่ อึ้งไปเลยครับผม อ้าว ถอย A ออกไม่ได้ด้วย อ่ะ ได้มาหนึ่งใบครับผม เดี๋ยวก็ไปอัปเกรดต่ออีกหนึ่งใบนะครับ เอาอะไรดีอ่ะ หนึ่งดีไหม หนึ่งมันมีเยอะนะครับ หนึ่งมันมีเยอะจัดให้ก่อนเลย อ่ะ กี่ใบเนี่ย ต้องใช้เชลลี่กี่ใบเอ่ย สี่ใบนะครับ นี่อะไรเนี่ย อันเก่า ดอกกุหลาบเก่าหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะเก่าอ่ะ เออ เก่าแหละ อันนี้ โอเค ไปกันครับ คือ <laughs> ทองหมดแน่นอน งานนี้ แต่ถ้าได้ดาร์กมาฮีโร่ผมว่าสุดยอดนะ เทพีอูอะไรแบบเนี้ย โอ้โห ได้อยู่นะ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม เรา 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 เรารวมสักสองคู่เลยไหม อัปเกรด นะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา อ่ะ อัปเกรดสามไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้ แล้วนี่อุโมงค์น้ำวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ นี่เดือนเมษา โอ้ ดีที่ผมเก็บไว้นะ ได้เอามาอัปเกรด โอเค ยาวเลยครับผมงานนี้ คือไม่ได้การ์ดหลักไม่เป็นไรอะครับ อ่า เอาการ์ดรองก็ได้ นะ ว่าไป โอเค สองอัน อันเดียวถึงป่ะเนี่ย ยี่สิบ ไม่ถึงว่ะ อ่ะ ลองดู ไปครับผม อีเวนต์เนี่ยสนุกหน่อยนะครับ ถ้ามีรวมได้การ์ดอื่นด้วย เพราะว่าถ้าไม่ได้การ์ดนั้นเลยมัน มันยังไงไม่รู้ แต่ว่าไม่รู้จะล็อกเป็น เป็นเซียร่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม แล้วก็เอาอะไรดีอ่ะ หนึ่งดีไหม สามกับหนึ่งนะครับ โอเค เอาเชลลี่ไปเลยนะครับ อ่ะ แถมให้ตัวหนึ่งคราวนี้ ดูดิว่าจะเลยสิบหกไปไหม ผมว่ามันไม่ใช่แล้วแต่ดวงอ่ะ บางทีแบบ จี เอ็ม มันล็อกอ่ะครับ เออ หลายคนบอกว่าแล้วแต่ดวงจริงๆผมว่าไม่ใช่ บางทีมันล็อกนะครับ เห็นไหม พอเอาเกินห้าอันเนี่ย คือล็อกกันแบบเห็นจัดจะนะครับ โอเค อันแรก go ได้อะไร เอ หนึ่ง ว่ะ อ่ะ อันที่สอง อะไร เอ สาม เฮ้ย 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 ยังไงวะ ยังไง อันนี้เขาอะไรวะ ยังไงครับผม จังหวะนี้ได้มา สอง เอ แล้วอ่ะ อี สอง เอ บวก เออ ไหนดูดิได้อะไรบ้าง ขาดอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงครับผม อ่า อันนี้มันได้มาจากอะไรเนี่ย ได้จากการ์ดแพ็กเกจที่สะสม แล้วก็อะไรวะเนี่ย ได้จากแพ็กเกจพิเศษ อ๋อ มันได้จากไอ้นี้หรือเปล่าอ่ะ เออ ได้จากตัวนี้หรือเปล่า นั่นไงมันบอกว่าได้จากแพ็กเกจพิเศษ เลียง เอส เอส บวก ด้วยการสะสม เอส เอส บวก อ้าว งั้นเราต้องหาอันนี้ดิ รวมเอาอันที่สองนะครับ โอเค ต้องไปรวมอีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้ ต้องเอาหนึ่งกับหนึ่งป่ะ ถึงจะได้สอง <laughs> ไม่แน่ใจนะ โอเค เอาไว้ครับผม เชลลี่ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ นี่มัน A บวกแล้ว แล้ว A ก่อนครับ อ่ะ บางทีอาจจะเป็นหนึ่งกับหนึ่ง เฮ้ย จัดไปดิลูก อัพครับผม จังหวะนี้ ยาวๆ หมดไปแล้วนะครับ หนึ่ง เอ็ม ตอนนี้ <laughs> อ่ะ โอเคครับผม สรุปคือถ้าเราใช้ห้าใบนะครับ คูณสองเนี่ยมัน มัน มันได้ออกมาเลยว่ะ ได้ออกมานะ โอเคครับ อ่า นี้ใช่ไหม อ๋อ นี่มันเต็มแล้วนี่หว่า โทษ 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 อ่ะ อันนี้ต่อครับผม ไปครับผม โอ้โห หมดเป็นแสน งานนี้ เปลืองมาก อื้อหือ A บวกไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห ยัง ยังเหลืออีกขั้นหนึ่งอ่ะ อ่ะ จัดไป ยังยาวอ่ะ สามหมื่นแปดก็ยังยาว อีกสักครู่นะ อีกสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้อัปเกรดได้คู่เงี้ย เอาคู่สามกับสามแล้วกันนะครับ สามกับสองไหม เออ เผื่อสามลบสองออกหนึ่ง เออว่ะ สูตรอะไรวะเนี่ย เออ นี่ถึงสิบแปดเมษายนใช่ไหม พ้นมาแล้ว อ่ะ จัดไปครับผม โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ได้สิบสามเองอะ นี่ขนาดคูณสองแล้วนะเว้ย คูณสองแล้วนะ เมื่อกี้ เอาสร้อยชาลอตมาเลย บูชายัน <laughs> ยังเหลืออีกสองอ่ะ โอ้โห ผมนี่อึ้งทึ่งเสียวไปเลยนะฮะ จังหวะนี้ โอเค ได้กี่ใบแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม นะฮะ แล้วก็เอาสองอีกใบหนึ่งนะ เอ สอง ก็เอาเป็นอะไรเดีย A บวกมาเลยไหม เอ้ย เก็บไว้ดีกว่า A บวก เอา A นั่นแหละ เฮ้ย อันนี้นะครับ เอาใบนี้ไปอัปเกรด นี้ด้วย นี้ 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 อ่ะ ไปครับ หมดการ์ดแล้วจ้า ออกหน่อยนะจ้า โอเคครับผม อ่ะ ชักช้าอยู่ใหญ่มารวมมาเลยครับ เอา หนึ่งกับหนึ่งนะ โอเคไหม หนึ่งกับหนึ่งไม่เคยรวมที ไปครับผม สอง โอ้โห ได้หนึ่ง สองกับสาม คือใบที่สองออกยากว่ะ เฮ้ย ดูดิ ได้หนึ่ง หนึ่งมาสามอันเลยอ่ะ โอ้โห ใบที่สองใช่ไหมที่ออกยากเนี่ย สรุปว่า นะครับ ใบนี้นะ โอเค A บวก ใบที่สอง โอ้โห หายากว่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องหาให้ได้อะ ยังไงก็นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปรวมไอ A บวกให้ดูกันก่อนนะครับ ว่าจะได้อะไร เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เอา A บวกหนึ่งนะครับ มารวมแบบ A บวกหนึ่ง ว่ามันจะได้ตัวดีๆไหม โอเคครับผม สองแสนเลยลงทุน กะว่าคงจะถึงนะ ถ้าได้ตัวใหม่มาก็แจ่มนะ คือสร้างแลนด์มาร์กได้เลยไง หลุมดงหลุมดำอะไรแบบนี้มันเหมาะกับ map ใหม่เลยนะฮะ โอเคครับผม ก็อีกตัวหนึ่งก็รวมกับอันหนึ่งนี่แหละ เพราะมันซ้ำ อ่ะ สิบหกถึงยี่สิบห้าลองดูดิ ได้ไหม ดูว่าจะได้ตัวอะไร <laughs> ไม่ขอสกูกับเซียร่านะ ขอร้อง อะไรก็ได้อะ เพราะอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะ เออว่ะ ได้ว่ะ ยี่สิบห้านะครับ โอเคครับ ดาร์คมาฮีโร่ ดาร์คมาฮีโร่ จัดไป อู้สักคนละ โถ่เอ้ย โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าไม่ซ้ำก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปตามหาเนี้ยอีก อีก อีกใบหนึ่ง ก็นี่ไง อีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็นี้นะครับ ก็น่าจะได้นะนะครับผม แต่ไม่รู้จะออกยาก <laughs> ง่ายอีกหรือเปล่านะครับ อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วมัน มัน มันจะให้แพ็กเกจมา เห็นเขาบอกว่า ให้แพ็กเกจมาในนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าให้มาจริงหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองดูว่าแพ็กเกจที่เขาให้มาเปิด เปิดแล้วมันจะได้ A บวกบ้างหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ผมไปเปิดมาสามครั้งใช่ไหม ก็หกร้อยเพชรนะครับ หกร้อยเพชรก็ได้ประมาณนั้นนะครับ ก็ขาด A บวกสองใบหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจะให้แพ็กเกจพิเศษมานะครับ เดี๋ยวน่าจะอยู่ล่างสุดนะครับ เดี๋ยวรอเลื่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค ถึงไหนแล้วเอ่ย โอ้โห ยังไม่สุดเลยอะ เยอะมากตอนนี้ คือไอ้แพ็กเกจพรีเมียมเนี่ย <laughs> ใช้ร่วมกิจกรรมการ์ดไม่ได้เลยใช่ไหม ใครเคยทันสมัยปังปอนบ้างครับ คอมเมนต์ให้หน่อยนะฮะ เพราะว่าช่วงนั้นนี่จะใช้แพ็กเกจเนี้ย แพ็กเกจเขียวฟ้าส้มอะไรเนี่ย เปิดได้ด้วยอ่ะ โคตรดีอ่ะ เมื่อก่อน เปิดมีสิทธิ์ได้การ์ด S อ่ะนะฮะ แต่ว่านี้ไม่เลยอ่ะ เปิดมานี่คือ <laughs> B ล้วนอ่ะ โอ้ ดูดิ เมื่อก่อนนี่ ชอบมากนะครับ เกมเศรษฐีนี่ มี มีลุ้นแพ็กเกจแบบนี้ด้วยอะ แพ็กเกจเขียวดำน้ำเงินอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ให้คนที่ว่าแบบเพชรน้อยแล้วดองอะไรแบบเนี้ย ได้มาลุ้นกันไง แต่นี่แบบ อือหือ ไม่รู้จะดองไว้ทำไมนะครับ แต่ก็ต้องดองกันต่อไปเผื่อจะเอาการ์ดไปอัปเกรดไง เผื่อการ์ดไม่พอนะฮะ เนี่ยเหมือนของผมนี่ทำท่าการ์ดไม่พอแล้วเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวลองไปต้องเปิดให้ได้อะ แพ็ค แพ็ค แพ็คที่มันแถมมาสามแพ็คนะครับ เผื่อได้ เผื่อมันจะมี A บวกสักอันนึงนะครับ เพราะว่านี่เราเปิดมาสามครั้งนี่คือ นี่อะไรอะ แพ็กเกจนี้เมื่อกี้สีทองไง ไม่ใช่ใช่ไหม มันต้องเป็น มันต้องเป็นสีของมันเลย อันนี้คือรับประกันการ์ด S นะครับ การ์ด S ใบเก่าๆก็ไม่มีเลยนะ การ์ด S ที่ว่าแบบสวยๆจริงๆอะ แล้วก็ ไม่รู้เมื่อไหร่การ์ด S มันจะ ไปรวมได้อะนะครับ แบบแบบเหมือนซื้อต่างประเทศคือการ์ด S มีโอกาสรวมเป็น S บวกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เออได้ข่าวมีน้องเขาบอกผมมา แต่อันนี้ผมไม่ทราบข้อเท็จจริงนะฮะ ว่ามันมันมันยังไง อันนี้คือชุด S ใช่ไหม โอเคนี่ไงสามใบ โอเค โอ้โหเจริญ ไม่ได้ A เลยอ่ะ เอ้ย ไม่ได้ A บวกเลยอ่ะ นี่คือแจกอย่างละหนึ่งเลยใช่ไหม <laughs> สามสองหนึ่งเลย โอ้โห ชัดเจนนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ก็อีเวนต์นี้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีได้ตัวใหม่ได้ตัวที่ถูกใจแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม